เกิดเป็นคนอย่างเราๆเนี่ยบางทีมันเหนื่อยนะครับ ไหนจะดราม่าแทบทุกวัน ไหนจะต้องตามข่าวให้ทัน ไหนจะไม่มีเงินใช้ อะไรไม่รู้ปวดหัวไปหมด เคยแอบคิดเหมือนกันว่าไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวอาจจะดี แต่ถ้าเกิดไม่ได้เกิดในบ้านคนรวย ก็คงลำบากเหมือนเหมือนกันแหละ เผลอๆจะลำบากกว่าอีก แต่บางทีเหล่าสัตว์มันน่ารักนะครับ น่ารักน่าเอ็นดูซะเหลือเกิน บางทีเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหวอยากจะเรียกว่าน้อง อยากรู้เหลือเกินครับว่าพวกสัตว์เนี่ยมันมองเรายังไง แมวมันมองเราเป็นทาสจริงหรือเปล่า พูดถึงเหล่าสัตว์เนี่ยในโลกวิดีโอเกม ก็มีเกมที่มีตัวเอกเป็นสัตว์ให้เราได้ลองเล่นเหมือนกัน เพราะงั้นวันนี้ผม MheeGamer ที่ไม่ได้เป็นหมีแต่เป็นคน จะพาทุกคนไปรู้จักกับเกมที่ให้เราได้เห็นมุมมองของเหล่าสัตว์ ใช้เหล่าสัตว์ดำเนินเนื้อเรื่อง ไปดูกันครับว่ามีเกมอะไรบ้าง เกมแรกคือ Stray เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เล่าเรื่องราวในอนาคตได้น่าสนใจมากๆ ในเกม Stray เราจะได้เล่นเป็นน้องแมวส้มสุดน่ารัก ซึ่งเขาว่ากันว่าแมวส้ม ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ว่าน้องแมวในเกมเป็นเพศอะไร ในเกมเนี่ยน้องจะได้ผจญภัยไปในเมืองอนาคตอันเสื่อมโทรม เมืองที่มีแต่หุ่นยนต์รูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่กลับไม่มีมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่เท่าๆกันเลย ในเกมน้องแมวของเรา จะได้ออกผจญภัยไปกับ บี ทเวล หุ่นโดรนตัวเล็กสุดไฮเทคที่เดินทางไปด้วยกัน เกมยังไม่ออกนะครับ แต่จากที่ดูตัวอย่าง เราจะได้เห็นมุมมองแปลกใหม่ ที่มาจากน้องแมว ทีมผู้พัฒนาเขาบอกว่าเกมนี้เป็น Third Person Cat Adventure ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าสุดท้ายแล้วเกมจะออกมาเป็นยังไง เพราะกว่ามันจะวางขายก็ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย เป็นอีกเกมที่น่าสนใจมากๆ เชื่อว่าทาสแมวจะต้องชอบมันแน่ๆเลยครับ เกมต่อมาคือ maneater มาต่อกันครับ กับเกมของสาวกผู้อยากลองเป็นน้อง ต้องบอกว่าเกมนี้มันตรงคอนเซปต์แบบสุดๆครับ เพราะเราจะได้เล่นเป็นน้องหลาม ได้ไหม ไม่รู้แหละ <laughs> ล้อเล่นนะครับ จริงๆ maneater เนี่ยเป็นเกมสุดมันที่เราจะได้รับบทเป็นน้องฉลาม ที่มีชีวิตดราม่ามากๆ แม่ถูกนักล่าฉลามล่า เราที่เป็นน้องหลามตัวน้อยต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด แล้วสาบานกับตัวเองว่าจะกลับมาแก้แค้นมนุษย์ที่ฆ่าแม่ของเราให้จงได้ นี่มันฉลามจริงเหรอวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ในเกมเนี่ยเราไม่ใช่น้องหลามธรรมดานะครับ เพราะเราสามารถวิวัฒนาการได้ สามารถอัปเกรดนู่นอัปเกรดนี่เปลี่ยนชิ้นส่วนได้แฟนตาซีโคตรๆแฟนตาซีขนาดที่ว่าขึ้นมาล่ามนุษย์บนบกได้อะตัวเกมเนี่ยมันทั้งโหดทั้งเรื้อน เป็นเกมที่ล้อเลียนหนังฉลามเก่าๆ ใครอยากลองสัมผัสบรรยากาศเป็นน้องหลามสู้ชีวิต ที่ต้องต่อสู้กับพวกมนุษย์อันแสนโหดร้าย เกมนี้แหละครับ น่าจะตอบโจทย์คุณ มันจะมีคนแบบนั้นหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เกมต่อมาคือ Cat Quest เกมที่เราจะได้เล่นเป็นน้องแมวอีกเกมใน list นี้ครับ เกมนี้เนี่ยมีสไตล์ภาพเป็น เอส ดี สุดน่ารัก คือต้องบอกว่าน้องแมวเนี่ยมันน่ารักอยู่แล้วครับ แค่เห็นก็รู้สึกว่าหัวใจถูกเยียวยาแล้ว แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนว Action Adventure อาร์ พี จี เป็นเกม อาร์ พี จี คลาสสิกทั่วๆไปนี่แหละ ที่มีผู้กล้ามีดาบมีเวทมนต์มีแฟนตาซี เนื้อเรื่องก็คลาสสิกด้วยนะ คือเกมเนี่ยเป็นเรื่องราวของแมวผู้กล้าผู้ถูกเลือกจากสายเลือดมังกร แมวมีสายเลือดมังกร ยิ่งใหญ่สุดๆ ตัวเกมเนี่ยมี สอง ภาคนะครับ เป็นเกมที่เล่นได้สบายๆ ชิลๆ แถมเกมทั้งสองภาคก็รองรับภาษาไทยด้วย ใครที่ชอบอะไรน่ารักน่ารัก เกมนี้ก็เป็นอีกเกมที่น่าสนใจครับ เกมต่อมาคือโอคามิ เกมดีจากค่าย Capcom ที่เรียกว่าเป็นเกมขึ้นหิ้งอีกเกมเลย เกมนี้เนี่ยจะมีงานภาพแบบเฉพาะตัว งานภาพเป็นลายเส้นพู่กันญี่ปุ่นแบบชัดเจน gameplay ก็น่าสนใจ ในเกมเราจะได้เล่นเป็นสุนัขครับ ได้เล่นเป็นสุนัข แต่ไม่ใช่สุนัขธรรมดา เป็นสุนัขที่จริงๆแล้วเป็นเทพอามาเทราสึที่ยืมร่างน้องหมามาเพื่อทำภารกิจ ซึ่งอามาเทราสึเนี่ยจริงๆเป็นเทพพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น ในเกมเราจะต้องเดินทางทำภารกิจ และฟื้นฟูพลังของตัวเองให้กลับมาเป็นเทพเหมือนเดิม แล้วต้องต่อสู้กับสิ่งชั่วร้าย เพื่อฟื้นฟูประเทศที่เสื่อมโทรมให้กลับมารุ่งเรืองด้วย ใครอยากลองเล่นเป็นน้องหมาเทพ ลองไปเล่นดูครับ เกมต่อมาคือ Shelter Shelter เป็นเกมจากสวีเดน ที่ตอนนี้มีด้วยกัน สอง ภาค และภาค สามกำลังจะออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเกมเนี่ยจะมีธีมคือเราต้องใช้ชีวิตเป็นสัตว์ธรรมดาธรรมดานี่แหละ และน้องในเกมที่เราได้รับบท ก็คือหัวหน้าครอบครัว คือแม่ที่ต้องเลี้ยงลูกน้อย ออกเดินทาง หาอาหาร ทำกิจกรรมต่างๆ เกมมีความโดดเด่นเรื่องการเล่าเรื่องและงานภาพ ผมบอกไม่ถูกเหมือนกันครับว่าภาพแบบนี้เรียกว่าสไตล์อะไร แล้วมันก็ดูอบอุ่นไม่ใช่น้อยครับ เอาเป็นว่าเป็นอีกเกมที่น่าเล่นลองไปเล่นดูนะครับ อีกเกมคือ United Goose Game ล้อเล่นนะครับ Untitled Goose Game เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักเกมนี้ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลย เราจะได้เล่นเป็นห่านครับ แต่ครั้งนี้ไม่ขอเรียกว่าน้องแล้วกัน เพราะมันเป็นห่านสุดป่วน เป็นห่านนรก แล้วก็ห่านของจริงมันไม่น่ารักนะครับ ถ้าเกิดใครเจอห่านวิ่งไล่แนะนำให้หนี มันกัดเจ็บเจ็บกว่าหมาอีก บางคนถึงกับเลี้ยงห่านไว้เฝ้าบ้านเลยก็มี บางครั้งก็สงสัยครับว่าไอ้ห่านเนี่ยมันจงใจแกล้งเราหรือเปล่า ในเกมเราก็ได้เล่นเป็นห่านนรกนั่นแหละ ไปก่อกวนไปแย่งของมนุษย์ไปทำนู่นทำนี่ให้คนเดือดร้อนเล่นๆ ซึ่งจริงๆเกมมีภาพสไตล์น่ารักนะครับ แต่มันก็เข้ากับบรรยากาศแกล้งคนดีนั่นแหละ ก็วันนี้พอแค่นี้ดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเกมที่เราได้เล่นเป็นเหล่าสัตว์ เป็นเหล่าน้องสัตว์น่ารักน่ารักชนิดต่างๆ จริงๆยังมีอีกหลายเกมเลยครับที่เราได้เล่นเป็นน้องๆ อย่างพวกเกม simulator หรือเกมอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วบางทีการที่เล่นเป็นเหล่าสัตว์เนี่ยมันน่าสนใจดีครับ เราได้มองในมุมมองอื่นที่ไม่ใช่มุมมองแบบปกติที่เรามอง ซึ่งมันก็น่ารักไปอีกแบบครับ แล้วคุณล่ะครับ เคยเล่นเกมเหล่านี้หรือเปล่า หรือเคยเล่นเกมที่มีสัตว์เป็นตัวเอกไหม มีเกมอะไรบ้างที่ผมไม่ได้พูด ลองเล่าให้ฟังกันได้ สำหรับวันนี้เนี่ยผม MheeGamer ก็ต้องขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง ถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ แล้วถ้าเกิดอยากช่วยสนับสนุนให้ช่องเราอยู่กันไปนานๆ สามารถกดปุ่มจอย สนับสนุนเราในระบบ Membership ได้ ผู้ที่สนับสนุนจะมีตัว เอ็ม ขึ้นหลังชื่อ แล้วก็มีหน้าจอเท่ๆขึ้นขอบคุณแบบนี้ทุกคลิปครับ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนเทียจอมมาน ไม่ว่าจะเป็นคุณสไปซี่คิวคัมเบอร์ คุณหิวข้าวจัง คุณพัมคิน คุณกูออกซิเจน คุณแม่แมวแล้วก็คุณจ๊อบระพิน ผู้สนับสนุนระดับผู้กล้าอย่างคุณกีรติ คุณเต้ยนะครับ แล้วก็คุณนนท์คง แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุน tier ชาวบ้านทุกคน ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอตัวไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ